ถูกใจหรือบ่ถูกใจก็ได้กินคือเก่า บ่แซ่บคือเจ้าของเฮ็ดก็ได้กินคือเก่า กับต้มจืดแจ่วปลาแจ่วปลาร้า ปานนั้นว่าสิกินต้มจืด ยังมี ฝากท้องไว้กับแม่เพิ่นเฮ็ดอิหยังให้กินก็ได้กิน ล่ะ กินผู้เดียวบ่มีหมู่ กับต้มจืดแจ่วปลาแจ่วปลาร้า ปานนั้นว่าสิกินต้มจืด ยังมีแม่ ฝากท้องไว้กับแม่ค้าต้มจืดเสียดายผัก บักนาว กับต้มจืดแจ่วปลาแจ่วปลาร้า ปานนั้นว่าสิกินต้มจืด ยังมี เนื้อหมูหวาน อื้อหือ แข็ง กับต้มจืดแจ่วปลาแจ่วปลาร้า ปานนั้นว่าสิกินต้มจืด ยังมี สดร้อนๆก็มีแฮงท้องอยู่ได้แม่ ฝากท้องไว้กับแม่ค้าต้มจืดเสียดายผัก มีหมู่กินนำ มาเด้อไผสิมากินเป็นหมู่กันนะ บักนาว อื้อ สดร้อนๆก็มีแฮงท้องอยู่เด้ กินข้าวอิ่มแล้วมานั่งกิน เนื้อ เนื้อหมูป้าเพิ่น อั่น เพื่อนร่วมงานเพิ่นมาอยู่บ้านเพิ่นเกษียณแล้วเพิ่นเลยฝากมาให้ บักนาว ของฝาก กระปุกปลาร้า ล่ะ กินผู้เดียวบ่มีหมู่ ไป ขอบคุณที่รับชมจ้า เดี๋ยวนี้อยากกินน้ำลำไยหลาย หาหมู่กินอยู่ผู้ใดสิมากินเป็นหมู่ก็มาเด้อ มีหมู่กินนำ มาเด้อไผสิมากินเป็นหมู่กันนะ ถูกใจหรือบ่ถูกใจก็ได้กินคือเก่า บ่แซ่บคือเจ้าของเฮ็ดก็ได้กินคือเก่า มีหมู่กินนำ มาเด้อไผสิมากินเป็นหมู่กันนะ แจ่วปลาร้าสับนำอยู่ จักจืดจั่งใดแท้ เพิ่นกลับลงมาเยี่ยม เพิ่นเลยเอามาฝาก แต่เอ้าบ่เอาไปซ้ำ มีหมู่กินนำ มาเด้อไผสิมากินเป็นหมู่กันนะ ฝากท้องไว้กับแม่ เพิ่นเฮ็ดอิหยังให้กินก็ได้กิน ข้าวเบิดแล้วล่ะจานหนึ่งหิวข้าวแรง เลิกงานมา บ่ได้อัดคลิปดอกพี่น้อง เพิ่นกลับลงมาเยี่ยม เพิ่นเลยเอามาฝาก แต่เอ้าบ่เอาไปซ้ำ ป้าเพิ่น อั่น เพื่อนร่วมงานเพิ่นมาอยู่บ้านเพิ่นเกษียณแล้วเพิ่นเลยฝากมาให้แม่ ฝากท้องไว้กับแม่ค้าต้มจืดเสียดายผัก มีหมู่กินนำ มาเด้อไผสิมากินเป็นหมู่กันนะ เนื้อหมูหวาน อื้อหือ แข็ง อยากกินน้ำลำไยแห้ง ได้จักแก้วก็แจ่วปลาร้าสับนำอยู่ จักจืดจั่งใดแท้ ถูกใจหรือบ่ถูกใจก็ได้กินคือเก่า บ่แซ่บคือเจ้าของเฮ็ดก็ได้กินคือเก่า บ่มีเนื้อหาสาระ <laughs> เบิ่งเวลา ขอบคุณจ้า ไปแล้วล่ะ บ๊ายบาย ของฝาก กระปุกปลาร้า ตอนนอนคือสิคักเนาะ โอ้ย มีแห้งท้อง ขอบคุณนะคะที่รับชม เนื้อหมูหวาน อือหือ แข็ง ถูกใจหรือบ่ถูกใจก็ได้กินคือเก่า บ่แซ่บคือเจ้าของเฮ็ดก็ได้กินคือเก่า กับต้มจืดแจ่วปลาแจ่วปลาร้า ปานนั้นว่าสิกินต้มจืด ยังมี ฝากท้องไว้กับแม่เพิ่นเฮ็ดอิหยังให้กินก็ได้กิน บ่มีเวลาเฮ็ดเนาะ ไป เพิ่นกลับลงมาเยี่ยม ก็เลยเอามาฝาก แต่เอ้าบ่เอาไปซ้ำ กับต้มจืดแจ่วปลาแจ่วปลาร้า ปานนั้นว่าสิกินต้มจืด ยังมี ข้าวเบิดแล้วล่ะจานหนึ่งหิวข้าวแรง เลิกงานมา บ่ได้อัดคลิปดอกพี่น้องแจ่วปลาร้าสับนำอยู่ จักจืดจั่งใดแท้ ต้มจืดเต้าหู้ไข่เพิ่นว่าเต้าหู้ไข่ ต้มจืดเต้าหู้ไข่เพิ่นว่าเต้าหู้ไข่ ป้าเพิ่น อั่น เพื่อนร่วมงานเพิ่นมาอยู่บ้านเพิ่นเกษียณแล้วเพิ่นเลยฝากมาให้อาหารบ่เลิศหรูดอกเนาะบ่มีผู้ใดอยากนำ แต่อยากน้ำลำไยเดะเดี๋ยวนี้ แม่ ฝากท้องไว้กับแม่ค้าต้มจืดเสียดายผัก เพิ่นกลับลงมาเยี่ยม ก็เลยเอามาฝาก แต่เอ้าบ่เอาไปซ้ำ ฝากท้องไว้กับแม่เพิ่นเฮ็ดอิหยังให้กินก็ได้กิน แต่เนาะ บ่มีเวลาเฮ็ดกับข้าวกินพี่น้องเอ้ยก็เลย ก็เลยมีแต่ฝากท้องไว้กับแจ่วปลาร้าสับนำอยู่ จักจืดจั่งใดแท้ ตักต้มจืดกินเล่น ล่ะ กินผู้เดียวบ่มีหมู่ อยากกินน้ำลำไยแห้ง ได้จักแก้วก็ บ่มีเวลาเฮ็ดเนาะ ของฝาก กระปุกปลาร้า ตักต้มจืดกินเล่น กินข้าวอิ่มแล้วมานั่งกิน เนื้อ เนื้อหมู กับต้มจืดแจ่วปลาแจ่วปลาร้า ปานนั้นว่าสิกินต้มจืด ยังมีอาหารบ่เลิศหรูดอกเนาะบ่มีผู้ใดอยากนำ แต่อยากน้ำลำไยได้เดี๋ยวนี้ อาหารบ่เลิศหรูดอกเนาะบ่มีผู้ใดอยากนำ แต่อยากน้ำลำไยได้เดี๋ยวนี้ แต่เนาะ บ่มีเวลาเฮ็ดกับข้าว